คอนโด 2 ห้องนอนได้พื้นที่ 32 ตารางเมตร ได้ครัวปิดด้วยมีจริงหรอ ฟังก์ชันคุ้มค่าขนาดนี้ วันนี้พามาดูห้องที่ The Matt สุขุมวิท 101/1 ค่ะ เฟอร์ครบทุกชิ้น built-in ตู้เสื้อผ้าและฐานเตียงมาให้เรียบร้อย ลากกระเป๋าเข้าอยู่เลยค่ะทุกคน และยังมีห้องนอนเล็กอีกห้อง จะทำเป็นห้องนอนรับแขก ห้องนอนลูก หรือห้องทำงานก็ได้เลย ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์เลยนะคะ living ของห้องนี้ก็จัดมาให้พอดี มีโซฟาพร้อมชั้นวางทีวีให้เรียบร้อย มีโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้ให้ด้วย ทานข้าวไปดูทีวีไปได้ด้วย ไอเดียนี้ดีสุดๆว่าไหมคะ และนี่เลยห้องครัวก็ปิดเพื่อป้องกันกลิ่น และยังมีพื้นที่เหลือในการวางเครื่องซักผ้าได้อีกค่ะ เคาน์เตอร์ครัวที่เห็นนี้ได้ไปเลยนะ และยังมีกระเบื้องที่ผนังกันเปื้อนเวลาทำอาหารด้วยค่ะ มี digital door lock มาให้พร้อมแล้ว ห้องน้ำก็สุขภัณฑ์ครบ พร้อมแยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยค่ะ และอยู่ที่นี่คือสงบร่มรื่นมาก มีมุมให้นั่งทำงาน ฟิตเนสสระว่ายน้ำ และสวนดาดฟ้า การเดินทางก็ง่ายเลยค่ะ ใกล้ BTS ปุณณวิถีและอุดมสุขเพียง 5 นาที ต่อเดียวถึงอโศกสุขุมวิท คอนโดพร้อมอยู่แล้วนะ เพียง 2.95 ล้านบาทก่อนจะหมด รีบมาชมห้องได้ที่ The Matt สุขุมวิท 101/1 ค่ะ